คาถาบูชาพระศีวลีพระอรหันต์ผู้มีลาภมานโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะศีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานารปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอาหางวันทามิตังสธาศีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาพิปุโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอาหางวันทามิตังสธา สีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจยาทิมิอหังวันธามิตังสธาสีวลี former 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 วจะม,มหาเถโลยักษะเทวาพิปุโตโสระโหปัจยาทิมิอหังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจยาทิมิอหังวันธามิตังสธา สีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสรโหปัจจายาธิมหีอหังวันทามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธิลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคลาบขอให้ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสมความปรารถนาสาธุสาธุสาธุ